พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ด้วยมาตรการเดียวกัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ได้ผลิตรายการนี้ขึ้นมาเป็นประจำทุกๆวันเพื่อที่จะหนุนใจคุณผู้ฟังให้รักพระเจ้าและก็มีความเข้าใจในการศึกษาพระคำของพระเจ้านะครับและมีโอกาสที่จะเข้าถึงพระคำของพระเจ้าแม้ว่าวันวันหนึ่งนั้นท่านอาจจะวุ่นวายอาจจะไม่มีเวลานั่งลงในการอ่านพระคัมภีร์นะครับแต่รายการของเราก็ได้ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ท่านจะได้เลือกใช้ในการที่จะพัฒนาความเชื่อของท่านและให้มีความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าเพิ่มเติมมากขึ้นถือได้ว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ฟังจะเลือกฟังเพื่อจะเพิ่มพูนความเชื่อความเข้าใจในพระคำของพระเจ้านะครับและทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวที่เราได้มีโอกาสดูแลเลี้ยงดูเด็กๆในโครงการให้โอกาสเขาที่จะมีโอกาสเรียนหนังสือได้รับการพัฒนาชีวิตให้ดียิ่งขึ้นอยู่ภายใต้การดูแลของพันธกิจของเรานะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการนี้และก็เข้าใจในภาระที่เราต้องเลี้ยงดูเด็กๆที่ต้องรับประทานอาหารในสภาวะที่ค่าครองชีพต่างๆสูงมากขึ้นค่าข้าวสารก็แพงมากนะครับค่าอาหารสดค่าเครื่องปรุงต่างๆก็มีราคาถีบตัวแพงขึ้นทุกวันนะครับทางพันธกิจของเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ สำหรับคุณผู้ฟังสำหรับพี่น้องที่รับทราบภาระต่างๆเหล่านี้ท่านได้มีส่วนในการถวายทรัพย์คนละเล็กละน้อยเข้าสู่พันธกิจของเรานะครับก็ช่วยทำให้เราสามารถขับเคลื่อนพันธกิจเหล่านี้ต่อไปได้ในสภาวะแบบนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรแก่คุณผู้ฟังพี่น้องทุกๆท่านที่มีส่วนในการสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ด้วยดีตลอดมานะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สามสิบเก้า ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สามสิบเก้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การพิพากษาคนอัมโมน เกี่ยวกับคนอัมโมน พระยาเวห์ตรัสว่า อิสราเอลไม่มีบุตรหรือ เขาไม่มีทายาทหรือ ทำไมพระมินโคมจึงเข้ายึดกาด และให้ประชาชนของท่านไปอยู่ในเมืองทั้งหลายของกาด พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะฉะนั้นนี่แน่ วันเวลาจะมาถึง เมื่อเราจะทำให้ได้ยินเสียงสัญญาณสงคราม สู้กับนครรับบาของคนอัมโมน มันจะกลายเป็นกองซากเมืองที่ร้างเปล่า และชนบทของเมืองนั้นจะถูกเผาเสียด้วยไฟ แล้วอิสราเอลจะเข้ายึดผู้ที่ยึดเขา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เฮชโบนเอ๋ย จงคร่ำครวญเพราะเมืองไอถูกทิ้งร้าง ชาวนครรับบาเอ๋ย จงร้องร่ำไร จงเอาผ้ากระสอบคาดเอวไว้ จงโอดครวญวิ่งไปวิ่งมาอยู่ภายในกำแพง เพราะพระมินโคมจะต้องถูกกวาดไปเป็นเฉลย พร้อมกับปุโรหิตและเจ้านายของมัน บุตรีผู้กลับสัตว์เอ๋ย ทำไมเจ้าโอ้อวดถึงบรรดาที่ลุ่ม ที่ลุ่มของเจ้ามีน้ำไหล ผู้วางใจในสมบัติของตนว่า ใครจะมาสู้ฉัน พระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพตรัสว่า นี่แน่ เราจะนำความสยดสยองมาเหนือเจ้าจากทุกคนที่อยู่รอบตัวเจ้า และเจ้าทุกคนจะถูกขับไล่ออกไปต่อหน้าเขา และจะไม่มีใครรวบรวมคนลี้ภัยได้ แต่ภายหลังเราจะให้คนอัมโมนกลับสู่สภาพเดิม พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ การพิพากษาเอโดม เกี่ยวกับเอโดม พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า สติปัญญาไม่มีในเทมานอีกแล้วหรือ คำปรึกษาสูญสิ้นไปจากผู้เฉลียวฉลาดแล้วหรือ สติปัญญาของเขาหายสูญไปเสียแล้วหรือ ชาวเมืองเดดานเอ๋ย จงหนี จงหันกลับ จงอาศัยในถ้ำลึก เพราะว่าเราจะนำภัยพิบัติของเอซาวมาเหนือเขา เวลาเมื่อเราลงโทษเขา ถ้าคนเก็บองุ่นมาหาเจ้า เขาจะไม่ทิ้งองุ่นตกค้างไว้บ้างหรือ ถ้าขโมยมาเวลากลางคืน เขาจะไม่ปล้นเอาเฉพาะที่เขาพอใจหรือ แต่เราได้ทำให้เอซาวเปลือยเปล่า เราได้เปิดเผยที่ซ่อนของเขา และเขาไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ได้ ลูกหลานของเขาถูกทำลาย รวมทั้งพี่น้องของเขา และเพื่อนบ้านของเขา ไม่มีเขาอีกต่อไปแล้ว จงทิ้งเด็กกำพร้าของเจ้าไว้เถิด เราจะให้เขามีชีวิตอยู่ และให้แม่ม่ายของเจ้าวางใจในเราเถิด เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถ้าคนที่ยังไม่สมควรจะดื่มจากถ้วยนั้น ยังต้องดื่ม เจ้าจะพ้นโทษไปได้หรือ เจ้าจะพ้นโทษไปไม่ได้ เจ้าจะต้องดื่มด้วย พระยาเวห์ตรัสว่า เราได้ปฏิญาณโดยนามของเราแล้วว่า เมืองโบสราจะต้องกลายเป็นความหวาดหวั่น เป็นคำตำหนิ เป็นที่ทิ้งร้าง และเป็นคำสาปแช่ง และบรรดาเมืองทั้งสิ้นของเขาจะเป็นที่ทิ้งร้างเป็นนิจ ข้าพเจ้าได้ยินข่าวจากพระยาเวห์ ทูตคนหนึ่งถูกส่งไปท่ามกลางบรรดาประชาชาติบอกว่า จงรวบรวมพวกเจ้าเข้ามาต่อสู้เมืองนั้น และลุกขึ้นทำสงครามเถิด เพราะว่านี่แน่ เราจะทำให้เจ้าเล็กท่ามกลางบรรดาประชาชาติให้เป็นที่ดูหมิ่นท่ามกลางมนุษย์ ความหวาดกลัวของเจ้าทั้งความเห่อเหิมแห่งใจของเจ้า ได้หลอกลวงเจ้า เจ้าผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในซอกหิน ผู้ยึดยอดภูเขาไว้ แม้เจ้าทำรังของเจ้าสูงเหมือนอย่างนกอินทรี เราจะฉุดเจ้าลงมาจากที่นั่น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เอโดมจะกลายเป็นความหวาดหวั่น ทุกคนที่ผ่านมันไปจะหวาดหวั่นและจะเยาะเย้ยเพราะความหายนะทั้งสิ้นของมัน อย่างเมื่อเมืองโสโดมเมืองโกโมราและเมืองใกล้เคียงของมันถูกทำลาย พระยาเวห์ตรัสว่า ไม่มีใครจะพำนักอยู่ที่นั่น ไม่มีใครจะอาศัยในเมืองนั้น นี่แน่ เราจะทำให้พวกเขาหนีไปจากมันอย่างฉับพลันเหมือนอย่างสิงโตขึ้นมาจากดงลุ่มแม่น้ำจอแดนกระโจนสู่ทุ่งหญ้าที่เขียวสด เราจะแต่งตั้งผู้ที่เราเลือกสรรไว้เหนือมัน ใครเป็นอย่างเราเล่า ใครจะฟ้องเราเล่า ผู้เลี้ยงแกะคนใดจะทนยืนอยู่ต่อหน้าเราได้ เพราะฉะนั้นจงฟังแผนงานซึ่งพระยาเวห์ทรงกระทำไว้ต่อสู้เมืองเอโดม และพระประสงค์ซึ่งพระองค์ทรงดำริขึ้นต่อสู้ชาวเมืองเทมาน คือถึงแม้ตัวเล็กๆที่อยู่ในฝูงก็ต้องถูกลากเอาไป คอกของเขานั้นจะหวาดหวั่นเพราะเคราะห์กรรมของตน แผ่นดินโลกจะสั่นสะเทือนเพราะเสียงที่มันล้มเสียงคร่ำครวญของเขาจะได้ยินถึงทะเลแดง ดูเถิดผู้หนึ่งจะเหาะขึ้นและโฉบลงเหมือนนกอินทรีและกางปีกของมันออกสู้โบสรา และจิตใจของนักรบแห่งเอโดมในวันนั้น จะเป็นเหมือนจิตใจของหญิงปวดท้องคลอดบุตร การพิพากษาดามัสกัส เกี่ยวกับเมืองดามัสกัสว่า เมืองฮามัตและเมืองอาปัดต้องอับอายเพราะมันทั้งหลายได้ยินข่าวร้าย มันก็กลัวลานมันกังวลใจเหมือนทะเลซึ่งสงบลงไม่ได้ เมืองดามัสกัสก็อ่อนแรงมันหันเพื่อจะหนี และความกลัวจนตัวสั่นจับมันไว้ ความแสนระทมและความเศร้า ยึดมันไว้อย่างผู้หญิงกำลังคลอดบุตร เมืองที่มีชื่อเสียงถูกทอดทิ้งได้อย่างไร คือเมืองแห่งความชื่นบานนั้น เพราะฉะนั้น คนหนุ่มๆของเมืองนั้นจะล้มลงตามลานเมือง และบรรดาทหารของเมืองนั้นจะถูกทำลายในวันนั้น พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ และเราจะก่อไฟขึ้นที่กำแพงเมืองดามัสกัส และไฟนั้นจะเผาผลาญวังของเบนฮาดัดเสีย การพิพากษาเผ่าเคดาและราชอาณาจักรฮาโซ เกี่ยวกับเผ่าเคดาและราชอาณาจักรฮาโซ ซึ่งเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนโจมตี พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงลุกขึ้นไปสู้เผ่าเคดา จงทำลายประชาชนแห่งตะวันออกเสีย เต็นท์และฝูงแพะแกะของพวกเขาจะถูกริบเสีย ทั้งม่านและข้าวของทั้งสิ้นของเขา อูฐของเขาจะถูกนำเอาไปจากเขา และคนจะร้องแก่เขาว่า ความสยดสยองมีอยู่ทุกด้าน พระยาเวห์ตรัสว่า ชาวเมืองฮาโซเอ๋ย จงหนีไป จงไปให้ไกล ไปอาศัยในถ้ำลึก เพราะเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงคิดแผนการต่อสู้เจ้า และทรงตั้งเป้าหมายต่อสู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า จงลุกขึ้นไปสู้ประชาชาติหนึ่งที่อยู่สบายซึ่งอาศัยอยู่อย่างมั่นคง ไม่มีประตูเมืองและไม่มีด่านประตู อยู่แต่ลำพัง อูฐของพวกเขาจะกลายเป็นของที่ปล้นมาได้ และฝูงโคของเขาจะเป็นของที่ริบมา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะกระจายเขาไปทุกทางลม คือเขาที่โกนผมจรหูของเขา และเราจะนำภัยพิบัติมาจากทุกด้านของเขา เมืองฮาโซจะเป็นที่อาศัยของหมาป่า เป็นที่ทิ้งร้างอยู่เป็นนิจ ไม่มีใครจะพักที่นั่น ไม่มีมนุษย์คนใดจะอาศัยในนั้น การพิพากษาเมืองเอลาม พระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งมายังเยเรมีผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับเมืองเอลามในตอนต้นรัชกาลเสเดคียากษัตริย์แห่งยูดาห์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะหักคันธนูของเอลาม ซึ่งเป็นขุมพลังของพวกเขา และเราจะนำลมทั้งสี่ทิศจากฟ้าทั้งสี่ส่วนมาสู้เอลาม และเราจะกระจายเขาไปตามลมเหล่านั้น จะไม่มีประเทศใด ซึ่งผู้ถูกขับไล่ออกจากเอลามจะไปไม่ถึง เราจะทำให้เอลามสยดสยองต่อหน้าศัตรูของพวกเขา และต่อหน้าผู้ที่แสวงเอาชีวิตของเขา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะนำเหตุร้ายมาถึงเขาทั้งหลายคือความพิโรธอันแรงกล้า เราจะใช้ให้ดาบไล่ตามเขา จนกว่าเราจะได้เผาผลาญเขาเสีย และเราจะตั้งพระที่นั่งของเราในเอลาม และทำลายกษัตริย์และบรรดาเจ้านายของเขาทั้งหลาย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสว่า แต่ในเวลาต่อไป เราจะให้เอลามกลับสู่สภาพเดิม จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบเก้า คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่อธิบายสรุปในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่สิบเก้ามาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีใจความว่า เมื่อมนุษย์สร้างสังคมหรือระบบขึ้นเพื่อต่อต้านพระเจ้าโดยตรง ทุกสิ่งก็จะพัฒนาไปสู่ทางที่เลวร้าย วิถีทางของพระเจ้าไม่ใช่วิถีทางแห่งเผด็จการไร้เหตุผล หรือตั้งขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของพระองค์เองแต่อย่างใดนะครับ ทุกสิ่งและทุกคนเจริญรุ่งเรืองขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้า ในขณะที่เรารอคอยด้วยความหวังใจถึงชีวิตนิรันดร์อย่างบริบูรณ์ อยากจะให้เราลองมามองดูภาพต่างๆในพระธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปในวันนี้ในข้อที่หกและข้อที่สามสิบเก้าซึ่งกล่าวเอาไว้ว่า แต่ภายหลังเราจะให้คนอัมโมนกลับสู่สภาพเดิมพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ และอีกข้อหนึ่งในข้อที่สามสิบเก้ากล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสว่า แต่ในเวลาต่อไป เราจะให้เอลามกลับสู่สภาพเดิม คุณผู้ฟังครับในยุคสมัยของผู้เผยพระวจนะเยเรมีนั้น ชีวิตของคนทั่วไปเรียบง่าย เต็มไปด้วยการนองเลือดและความโหดเหี้ยม แต่ก็มียาพื้นฐาน ผลผลิตทางอาหารไม่มั่นคง และไม่มีเส้นแบ่งพรมแดนที่แน่ชัด นี่จึงส่งผลให้สังคมส่วนใหญ่มีแต่ความรุนแรง กระหายสงครามและอาจจะพึ่งพาไสยศาสตร์และเทพเจ้าเทียมเท็จต่างๆส่วนธรรมบัญญัติของโมเสสนั้นเปิดหนทางสู่ชีวิต ในชุมชนที่มีพื้นฐานจากความรักความเห็นแก่คนอื่นความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและความเคารพให้เกียรติกันและกัน หากคนอิสราเอลยอมรับปฏิบัติตาม ก็จะทำให้พวกเขานั้นมีชีวิตมีความแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ฟังเราได้เห็นแล้วว่าคนอิสราเอลนั้นพวกเขาได้ทำผิดพลาดไปมากมายเพียงใด และนั่นจึงเป็นเหตุที่พวกเขาจะต้องรับผลกระทบที่หนักหนามากนะครับ คำพยากรณ์ทั้งห้าข้อในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่สิบเก้านี้นะครับได้เกี่ยวข้องกับอาณาจักรต่างๆที่อยู่ล้อมรอบอิสราเอลและก็ยูดาห์ พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของทั้งโลกและจักรวาลและจะทรงพิพากษามนุษย์ทุกคน การสละพระชนเพื่อชดใช้และไถ่บาปก็ไม่ได้จำกัดไว้เฉพาะประชากรของพระเจ้าเพียงเท่านั้น ความจริงแล้วนะครับในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ ในพระธรรมกิจการบทที่สองข้อที่เก้าได้บันทึกเอาไว้ว่า ในบรรดาผู้ที่มาฟังอัครสาวกเทศนาในวันเพนเทคอสต์นั้น มีผู้คนที่มาจากเมืองเอลามอยู่ด้วยนะครับ แม้ว่าในวันนี้ที่เราได้อ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าผ่านไปเราเห็นภาพของการล่มสลายของเอลามนั้นเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองน่ากลัวมาก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะให้เรื่องราวของเขาจบพินาศแล้วสูญหายไปเพียงเท่านั้นแต่พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในเวลาต่อไป เราจะให้เอลามกลับสู่สภาพเดิม ขอบคุณพระเจ้านะครับแม้การลงโทษของพระเจ้าการตีสอนของพระเจ้าในชีวิตของบรรดาประชากรต่างๆในอดีตที่ปฏิเสธและไม่นมัสการพระเจ้านั้นจะรุนแรงและก็โหดร้ายและดูว่าเหมือนกับที่จะจัดการพวกเขาอย่างสิ้นซากแต่ท้ายที่สุดแล้วพระองค์ก็ยังทรงประกอบด้วยพระเมตตาคุณพระองค์สัญญาว่าทุกประเทศเหล่านั้นที่ถูกลงโทษและที่ถูกพิพากษาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเมื่อวันเวลาของพระองค์มาถึงกำหนดพระเจ้าจะทรงนำให้พวกเขากลับคืนสู่สภาพดีดังเดิมขอบคุณพระเจ้านี่คือความรักที่เกินกว่าจะเข้าใจได้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยความยุติธรรมนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเราทั้งหลายเราได้ดำเนินชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้าและแน่นอนว่าคำสัญญาเหล่านี้แม้จะเกิดขึ้นกับประชาชาติต่างๆในโบราณกาลนั้นก็หมายถึงเป็นพระดำรัสของพระเจ้าที่มาถึงพวกเราในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับดังนั้นขอให้เราตั้งความหวังและศรัทธาและเชื่อมั่นยังคงบากบั่นดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ไปแม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากหนักหนาเพียงใดก็ตามเราจะต้องได้รับการนำกลับมาสู่สภาพเดิมเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาและเมื่อพระองค์ได้ทรงจัดการทุกสิ่งในวันเวลาของพระองค์เราจะได้รับการรื้อฟื้นและจะได้รับการกลับคืนสู่สภาพดีตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทำเอาไว้ที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ฉันไม่รู้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร ฉันอยู่ไป เพียงแต่ละวัน แสงสุรี มีหรือไม่สำคัญ อาจแปรผัน ฟ้าเป็นสีดำ อนาคต อย่างไรไม่นำพา ฉันศรัทธาพระตรัสเที่ยงธรรม ในวันนี้ฉันมีพระองค์นำเป็นผู้กำอนาคตไว้ ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมีอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน วันใดชีวิตฉันทุกวันพอง ดุจดังทองฟ้างามผ่องพัน พาระเบา ลงหน้าอัศจรรย์ เมฆหมอกรา พลันเป็นสีทอง นาทีนั้น อาทิตย์ส่องจะเจอ จะไม่เกิดน้ำตาเนืองนอง งามระยับ แสงรุ่งดูเรืองรอง ประกายทอง ราฟ้าเบื้องบน ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมีอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน ฉันไม่รู้ พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อาจนำไป ถึงความยากจน แต่ท่านหนึ่ง ครองฟ้าและสากล ก็คือคน ฉันเดินเคียงข้าง หนทางที่ฉันเดินตามท่านไป ล้วนผ่านไว้ ทดลองทุกอย่าง ทรงนำฉัน ปลอดภัยตลอดทาง บาปฉันลา ด้วยพระโลหิต ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมิอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน